ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพ ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสงฆ์ ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดี ด้วยเสียงเกล้า ขอความสวัสดี จงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่าน เรื่องราวที่จะได้รับฟังกันในวันนี้มาจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท อยู่ในยมกวรรคนะคะ พระสูตรเป็นเรื่องของพระนางสุมนาเทวีนั้น เรื่องก็มีอยู่ว่า พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร กรุงสาวัตถี ทรงปรารภนางสุมนาเทวี แล้วตรัสพระธรรมเทศนาว่า ก็ในเรือนของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และในเรือนของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ย่อมถวายภัตตาหารแด่ภิกษุ สองร้อยรูปทุกๆวัน ดังนั้นในกรุงสาวัตถีนั้น บุคคลใดๆเป็นผู้ประสงค์จะถวายทาน บุคคลนั้นๆต้องได้โอกาสจากท่านทั้งสองก่อนแล้วจึงจะทำได้ ถามว่าเพราะเหตุไร ตอบว่าเพราะเมื่อคนอื่นๆถามว่า ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี หรือนางวิสาขา มาสู่โรงทานของท่านแล้วหรือ เมื่อเขาตอบว่าไม่ได้มา ย่อมถูกติเตียน แม้ทานอันบุคคลนั้นสละทรัพย์ตั้งแสนทำแล้วก็ตาม ก็เพราะท่านทั้งสอง คือท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และนางวิสาขามหาอุบาสิกา ย่อมรู้จักความชอบใจของภิกษุสงฆ์ และกิจอันสมควรแก่ภิกษุสงฆ์ ก็เมื่อท่านทั้งสองอยู่ พวกภิกษุย่อมฉันได้ตามพอใจทีเดียว เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่ประสงค์จะถวายทาน จึงเชิญท่านทั้งสองนั้นไปร่วมด้วย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ท่านทั้งสองไม่ได้อังคาสภิกษุทั้งหลายในเรือนของตน ดังนั้น นางวิสาขาเมื่อใคร่ครวญว่า ใครหนอแลจักดำรงในหน้าที่ของเรา ดูแลเลี้ยงภัตตาหารแก่ภิกษุสงฆ์ในเรือน เมื่อเห็นธิดาของบุตรคือหลานแล้ว จึงตั้งเขาไว้ในหน้าที่นั้น นางก็ได้อังคาสภิกษุสงฆ์ในเรือนของนางวิสาขานั้นเป็นอย่างดีตลอดมา ถึงท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก็ตั้งธิดาคนใหญ่ ชื่อมหาสุภัททา เอาไว้เพื่อดูแลเลี้ยงภิกษุสงฆ์ในเรือนของตนเช่นกัน ก็นางมหาสุภัททานั้น ทำการขวนขวายแก่ภิกษุทั้งหลายอยู่ และได้มีโอกาสฟังธรรมด้วยนั้น เมื่อนางเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็ได้ไปสู่สกุลแห่งสามี คือแต่งงานแล้วก็แยกเรือนไปนะคะ แต่นั้นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก็ตั้งนางจุลสุภัททาขึ้น ทำหน้าที่ดูแลเลี้ยงภัตตาหารแด่ภิกษุสงฆ์ในเรือนแทนนางมหาสุภัททา นางจุลสุภัททาก็ทำหน้าที่การงานอยู่เช่นนั้นเหมือนกัน เมื่อนางเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็ไปสู่สกุลของสามี ลำดับนั้น ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี จึงตั้งธิดาคนเล็ก มีนามว่าสุมนาเทวี ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ดูแลถวายภัตแด่ภิกษุสงฆ์ในเรือน ก็นางสุมนาเทวีนั้นฟังธรรมแล้ว บรรลุสกทาคามิผล ตั้งแต่ยังรุ่นสาวอยู่เทียว วันหนึ่งนางกระสับกระส่ายด้วยความไม่ผาสุก ก็คือป่วย จนถึงกับทำการตัดอาหาร ก็คือไม่ไม่สามารถที่จะทานอาหารได้นะคะ นางมีความประสงค์จะเห็นบิดา จึงให้เชิญบิดามาพบ ท่านเศรษฐีนั้นพอได้ยินข่าวของธิดาในโรงทานแห่งหนึ่ง ก็รีบเข้ามาหานาง แล้วถามว่า เป็นอะไรหรือแม่สุมนา ธิดาก็ตอบว่า อะไรเล่าน้องชาย เศรษฐีก็พูดว่า เจ้าเพ้อไปหรือแม่สุมนา คือป่วยจนเพ้อเรียกพ่อว่าเป็นน้องชาย ธิดาก็ตอบว่า ไม่เพ้อน้องชาย เศรษฐีถามว่า เจ้ากลัวหรือสุมนา หรือกลัวตายหรืออย่างไร ธิดาก็ตอบว่า ไม่กลัวน้องชาย แต่พอนางกล่าวได้เพียงเท่านี้ นางก็ทำกาละก็คือตายลงนะคะ ท่านเศรษฐีนั้นแม้จะเป็นพระโสดาบันก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถจะกลั้นความโศกอันเกิดในธิดาได้ เมื่อทำสรีรกิจของนางเสร็จแล้ว คือให้ทำการปรงนางเรียบร้อยแล้ว ก็ร้องไห้ไปสู่สำนักของพระศาสดา เมื่อพระองค์ตรัสถามว่า คฤหบดี ทำไมท่านจึงมีทุกข์ เสียใจ มีหน้าอาบไปด้วยน้ำตา ร้องไห้มาแล้ว ท่านเศรษฐีจึงกราบทูลว่า นางสุมนาเทวี ธิดาของข้าพระองค์ทำกาละเสียแล้วพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น เหตุไร ท่านจึงโศก ความตายย่อมเป็นไปโดยส่วนเดียวแก่สรรพสัตว์มิใช่หรือ ท่านเศรษฐีกราบทูลว่า ข้าพระองค์ทราบข้อนั้นพระเจ้าข้า แต่ธิดาของข้าพระองค์ ถึงพร้อมด้วยหิริและโอตตัปปะ เห็นปานนี้ ในเวลาจวนตาย นางไม่สามารถคุมสติไว้ได้เลย บ่นเพ้อจนตายไปแล้ว ด้วยเหตุนั้น โทมนัสไม่น้อยจึงเกิดแก่ข้าพระองค์ พระศาสดาก็ตรัสถามว่า คฤหบดี ก็นางพูดอะไรเล่า ท่านเศรษฐีทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เรียกนางว่า เป็นอะไรหรือสุมนา ทีนั้น นางก็กล่าวกับข้าพระองค์ว่า อะไรเล่าน้องชาย ครั้นเมื่อข้าพระองค์กล่าวว่า เจ้าเพ้อไปหรือแม่สุมนา นางก็ตอบว่า ไม่เพ้อน้องชาย เมื่อข้าพระองค์ถามว่า เจ้ากลัวหรือสุมนา นางตอบว่า ไม่กลัวน้องชาย พอได้กล่าวเท่านั้นก็ทำกาละแล้ว ลำดับนั้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสกับท่านเศรษฐีว่า คฤหบดี ธิดาของท่าน จะได้เพ้อก็หามิได้ ท่านเศรษฐีทูลถามว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น เหตุไร นางจึงพูดอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ก็เพราะท่านเป็นน้องนางจริงๆ นางจึงพูดเช่นนั้นกับท่านคฤหบดี ก็ธิดาของท่านใหญ่กว่าท่านโดยมรรคและผล เพราะท่านเป็นเพียงโสดาบัน ส่วนธิดาของท่านเป็นสกทาคามี ก็เพราะนางเป็นใหญ่โดยมรรคและผล นางจึงกล่าวอย่างนั้นกับท่าน ท่านเศรษฐีก็ทูลว่า อย่างนั้นหรือพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า อย่างนั้นคฤหบดี ท่านเศรษฐีทูลถามว่า เวลานี้ นางเกิดที่ไหนพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ในภพดุสิต คฤหบดี ท่านเศรษฐีก็ทูลถามว่า ธิดาของข้าพระองค์เที่ยวเพลิดเพลินอยู่ในระหว่างหมู่ญาติในโลกนี้ แม้ไปจากโลกนี้แล้ว ก็เกิดในที่ที่เพลิดเพลินเหมือนกันหรือพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่างนั้นคฤหบดี ธรรมดาผู้ไม่ประมาท เป็นคฤหัสถ์ก็ตาม เป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้และโลกหน้าแท้ ดังนี้แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า อิทะ นันทติ เป็นต้น แปลความว่า ผู้มีบุญอันทำไว้แล้ว ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้ ก็คือเพลิดเพลินด้วยว่ากุศลที่เป็นกรรมดีอันเราทำไว้แล้ว ส่วนบาปก็คือกรรมไม่ดีนั้นเราไม่ได้ทำ ก็คือเพลิดเพลินในโลกนี้นะคะ ละไปแล้วก็ย่อมเพลิดเพลิน คือตายไปแล้วก็ยังได้รับผลคือวิบากที่ดี เพราะอะไรก็เพราะว่าได้ทำกรรมที่ดีเอาไว้ เขาย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสอง ก็คือเพลิดเพลินทั้งตอนที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ แล้วก็เพลิดเพลินตอนรับผลดีในโลกหน้า คือนำไปเกิดในภพภูมิที่ดีที่เรียกว่าสุคติภูมินะคะ เขาย่อมเพลิดเพลินว่า เราทำบุญไว้แล้ว ไปสู่สุคติ ย่อมเพลิดเพลินยิ่งขึ้น คือเมื่อเขาไปสู่สุคติแล้ว เสวยทิพยสมบัติ ก็ย่อมได้รับความเพลิดเพลินยิ่งขึ้น ก็เพราะผลหรือวิบากจากที่เขาได้ทำกุศลไว้ ในการจบคาถา คนเป็นอันมากได้เป็นอริยบุคคล มีโสดาปัตติผลเป็นต้นแล้ว พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แก่มหาชนดังนี้แล